มาแล้วครับ สวัสดีครับ นี่คือสระบุรีนะครับ อันนี้คือศูนย์ของเรานะครับ ที่เพิ่งเปิดขึ้นนะครับ จากนะครับ ต้องเรียกว่าจากน้ำพักน้ำแรงของทีมงานของเราเนี่ยกำลังนี่คือต้องบอกนะอลังการนะ ผมจะพาเข้าไปดูนะ นอกจากมี Renny ฟู้ดแล้วเนี่ยนะครับ ที่ขายอาหารสดแช่แข็งเนี่ย ก็ยังมีนะครับตู้น้ำมันนะครับ ตู้น้ำตู้กดน้ำอัตโนมัติอีกนะครับ แล้วก็มีตู้ลอตเตอรี่ด้วยครบเลยอ้าวเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า และและนี่คือนะครับ เราเราเขาเรียกว่านะครับสมาชิกที่นี่นะครับนะ
อ๋อเป็นภาคประกัน
อันนี้บรรยากาศสดๆเลยเพราะว่าเพิ่งเปิดไปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มีพระเข้ามานี่ฮะ ตู้ลอตเตอรี่แบบนี้นะครับตู้น้ำมันนะฮะแล้วก็ตู้เติมน้ำอัตโนมัตินะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับใครที่เห็นวิดีโอนี้อยู่แล้วคุณมีทีมงานครับผมผมบอกเลยครับนี่คือสิ่งที่บริษัทสนับสนุนทั้งหมดฟรีครับนะถ้าคุณมีทีมงานนะครับอยากจะเปิดแบบนี้นะครับลองเข้ามาคุยกับบริษัทนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนก็ตามของประเทศไทยครับคุณเห็นวิดีโอนี้ย้ำอีกรอบครับถ้าคุณเห็นโอกาสครับติดต่อเข้ามาครับเป็นทีมงานกับเราขยายตู้ Renny ฟู้ดตู้แช่อาหารสดแช่แข็งครับจัดการเลยนะครับฝากตัวครับผอครับผมวันนี้ศูนย์นี้ขายอะไรไปได้แล้วบ้างครับวันนี้วันแรก
ครับผม ครับ เอ่อตอน ครับตู้แช่ครับตู้แช่สิบเจ็ดสิบใหญ่สุดนะครับ
ตู้แช่ ใหญ่สุดเลย
ครับผมสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย
แล้วก็ โอ้โห
ครับแล้วก็ตู้เติมเงินครับกำลังจะติดตั้งอยู่ครับ
ตู้ลอตเตอรี่นะกำลังติดตั้งอยู่เลย
ตู้ลอตเตอรี่ครับผม
นะครับสี่หมื่นสี่หมื่นสองพันหกร้อยกว่าบาทนะครับผมนะ
ครับ ครับผม ครับ ครับครับผมแล้วก็จะมีตู้น้ำ
ก็ขายได้อีก
ให้หาได้อีกครับ
ยกชุดเลยตู้น้ำมันด้วยใช่ไหม
ตู้น้ำมันด้วยครับตู้น้ำมันด้วยครับ
อ้าวอย่างนี้ นะครับใคร
ครับ
ใครที่สนใจนะครับเอาหนึ่งเลยคนที่อยากทำงานในย่านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลพบุรีนะครับภาคกลางตัวนี้นะครับสิงห์บุรี
ครับ ครับ ครับ
นะครับสระบุรีนะครับคุณสามารถมาสมัครที่ได้กับอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการจะมีศูนย์แบบนี้ติดต่อเข้ามานะครับคุณมีทีมสร้างยอดให้เราแล้วก็มาคุยกันครับแล้วเราจะได้ร่วมกันครับ
ครับ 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 ครับผม